อ่าสวัสดีครับ วันนี้ว่างก็เลย มาเช็ค รถดู เวฟร้อยสิบไอ หัวฉีด ปีสองพันสิบเอ็ด ท่อแบนนะฮะท่อเสียแบน ก็ อาทิตย์ที่แล้วนี่วิ่งไปเที่ยวที่สุพรรณบุรีอู่ทองอะนะจากปากเกร็ดไปมันก็วิ่งไปสักยี่สิบสามสิบกิโลเนี่ยมันดับ ก็ได้เอ๊ะหัวเทียนก็มีลองเช็คดูเปิดหัวเทียนดู หัวเทียนก็มีไฟสตาร์ทไม่ติดนะตอนแรก ก็ไปเข้าอู่กะว่าน่าจะเป็นคอยหรือเปล่า คอยตรงนู้นนะครับ คอยตรงนี้ ตรงนี้ไอ้นี่ไอ้นี่แผ่นชาร์จนะคอยว่ามันเข้าไฟมันเข้าหัวเทียนไหม มันก็เข้านะ มีไฟหมดแบตเตอรี่ก็ปีสองเดือนปั๊มติ๊กก็เปลี่ยนไปสองปีเอ๊ะทำไมมัน ร้อนแล้วมันดับพอช่างเขาก็ไม่รู้จะทำไงเขาก็เปลี่ยนหัวเทียนให้ เปลี่ยนก็สตาร์ทติด วิ่งไปอีกยี่สิบกิโลดับอีกเหมือนเดิม เอ๊ะหัวเทียนก็ใหม่แล้ว ไฟก็มา คือคือมาตอนที่เครื่องมันตอนตอนมันร้อนแล้วมันวิ่งอยู่เนี่ยมันดับ พอมันเย็นแล้วมันถึงสตาร์ทติดมีไฟมาอ้าวก็แปลว่ามันไม่น่าจะเสียดูกล่องไฟก็ไม่น่าจะใช่ ถอดวันนี้ก็เลยมาถอดครับ นั้นกลับเกือบเกือบได้เหมารถกลับบ้านก็มาได้ฮะ วันนี้ก็เลยมาถอดดูเช็คแบตเตอรี่ สตาร์ทเครื่องใช่ไหม เพราะว่ามันแผ่นช้ามันจะเสียไม่เสียสตาร์ทเครื่องปุ๊บ พอติดแล้วก็ถอดขั้วบวกแบตเตอรี่ออก มันติดนะ ไฟชาร์จไฟแผ่นชาร์จก็ไม่เสีย มันไม่เสียมันแปลว่า มันไม่เกี่ยวกับระบบไฟแล้ว หรืออาจจะอาจจะ รวนก็ได้นะ คนที่มีความรู้ก็ทักมาหน่อยแล้วกันครับ วันนี้ก็เลยมาถอดปั๊มติ๊กออกมาจะมาล้าง เนี่ยถอดออกมาแล้ว โอเคนะใครดูบุหรี่อย่าไปใกล้นะฮะ ถ้าทำเองนะระวังด้วยอันนี้ก็ยังไม่กล้าดูดนะแต่ต้องดูน้ำมันว่าน้ำมันเต็มเปล่าแล้วดูดออกก่อนนะเพราะว่าเวลาเปิดออกมามันล้นต้องดูดออกสักเนี่ยฮะผมดูดออกไว้เลยลิตรครึ่งผมเติมเมื่อวานเต็มถังก็เลยดูดออกลิตรครึ่ง อันนี้ก็จะล้างนะฮะ นี่ ล้างไอ้ปั๊มติ๊กเนี่ยเพราะว่าผมเปลี่ยนไปสองปีใช่ไหม ล้างแผ่นแผ่นอะไรนะกรองน้ำมันเครื่องนี่มันดำมากเลยนะปกติมันจะใสใช่ไหม คือวันนี้วันอาทิตย์ก็ร้านอะไรมันปิดอะนะ อืมเราจะไปหาเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนนะครับแต่วันนี้ผมจะล้างก่อน ล้างก็เอาน้ำมันเบนซินเนี่ยเทลงไปล้างก่อนเลย ลงไปแช่ก่อน แค่ล้างต้องดูด้วยนะครับ ว่ามีไฟหรือเปล่า อยู่ใกล้กองไฟไหมหรือว่า ดูดบุหรี่นะไม่ได้ <laughs> เก้าหนึ่งนะเดี๋ยวลุกนะ โอเคเดี๋ยวล้างแช่ไว้ก่อนครับ ดำเครื่องมันจะได้อาจจะสะดุดเพราะตรงนี้ก็ได้สาเหตุนะนะ อืมมันก็มีหลายสาเหตุเพราะรถ สิบสามปีแล้วมันก็เก่านะดูน้ำมันนะครับ ดูคนละสีไหม อันนี้สีเขียวนะ ดูในจานครับโอ้ย นี่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่มันรถแล้ววิ่งสะดุดร้อนระดับน้ำมันลงไม่ทันหรือเปล่า ให้มันไปช่วยกันนะฮะ แต่ระบบไฟผมว่าน่าจะเป็นที่ เอ่อคัด คันเชอร์ คอยนะจานจ่ายตรงจานจ่ายช่างเขาจะรู้ดีแต่เขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละ วันนี้วันหยุดด้วยก็เลยช่างร้านช่างไม่มี ก็ล้างเบื้องต้นไปก่อนครับ โอเคเอา แค่ สี่นาทีนี้ก็พอก่อนเนาะเดี๋ยวสตาร์ทติดแล้วจะเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับ